เราจะไปชิมอะไรพี่เอก
วัน คัดคัดยี่สิบสี่
กะเพรายิปซีทำไมถึงต้องไปชิม
วันนี้เขายกรถมาไว้ที่โกดังพี่ญาคนรุมเลย
อ๋อเขาจอดรถไว้นี่เลย
ใช่ครับ
คือเขาจะมาขายทุกวัน
แล้วรถก็แปลกมากเลยพี่ยา
อ่าเราไปดูนี่แปลกยังไงรถเขาไป
อ่าเดี๋ยวไปไปดูรถกันเป็นยังไงนะ
รถแปลกแล้วอาหารแปลกป่ะล่ะ
มันเขาพัดไปพัดไป
คืนแล้ว
ยังเขาบอกว่ายัง
อ๋อยังยัง <laughs> ยังยังยัง
เขาบอกยัง
โอ้ยปลาช่อน
ผัดต้น
ปลาช่อนแดดเดียวขายดีมาก นี่ไงไม่เป่าพัดลมอ่ะ ฮะ
ดูอยู่ในอยู่ในในใน YouTube
ขายดีปลาช่อนเอาเลยโอ้โหปลาช่อนขายดีมากเลยพี่เอก
โอ้นี่ไอ้เก่ง
มีถ้าส่งได้นะเท่าไหร่ก็ไม่พอ
โอ้ คิดตังค์ทันไหม
บอกเลยพี่ยาถ้าส่งได้นะเท่าไหร่ก็ไม่พอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำน้ำ
มาเป็นห่อ
ขอน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ขอขอขอน้ำไปกินด้วยเดี๋ยวเพื่อกินกะเพราแล้วเผ็ด
น้ำน้ำ น้ำแร่น้ำแร่ขอขวด
ขอน้ำแร่นะครับสองขวดจะไปกินกะเพรา
เออน้ำแร่นี่
อันนี้น้ำแร่พี่ยา
ใช่
อืม
กินแล้วแบบอร่อยน้ำแร่อร่อยมาก
โอ้โหพี่ยาน่าจะสดชื่นอ่ะ อร่อยไหมขอชิม น้ำแร่ยี่ห้ออะไรนะ
เวลเล่
เวลเร่ไป
เวลเวลเล่
ไปกินกะเพรากัน
เอามาจากไหนนะพี่เอก
ระนอง
ระนองน้ำแร่มาจากระนอง
ระนอง เนี่ยเขาเขียนว่าจังหวัดระนองครับน้ำน้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ฝากไว้ก่อนอ๋อเฮ้ยทำไมไม่ติดไฟอ่ะ
ต้องรีบกลับกันไป เดี๋ยวต้องเอาไฟมาติดมือพี่ยาน้ำเล่นน่ากินเนาะ
ต้องติดไฟเนี่ยเออต้องติดไฟ
น่ากิน
ไอ้แก้วมึงต้องเอาไฟมาติด
แล้วก็ที่ไหนเนี่ยเราจะหาคนไปกินแล้วหน่อยไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปไหนเพื่อน ถามว่าหายใจออกไหม
อันอันนี้อันนี้พี่ป่องไปไหน
เข้าห้องน้ำจ้ะ
ไปไหน
หายใจไม่ออกเข้าห้องน้ำน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอวันนี้ผมมาชิมจนไม่ไหวแล้วผมต้องหาตัวช่วยไปช่วยชิมพี่ยาตอนนี้เพื่อนพี่ยาดังดัง
<laughs> ให้เพื่อน ให้เพื่อน อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนป๋องไปชิมนะ
แล้วแต่งตัวหล่อด้วย
ว่าเขา เออเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปว่ะตั้งแต่มาอยู่โรงงานเรามันเปลี่ยนไปแล้ว
พี่ป๋อง
ไป มา
ไป วันนี้ผมพาพี่ป๋องเปิดตัวหน่อย
เฮ้ย รองเท้าใครให้มา
ถ้าเพื่อนให้มา
โอ้ย รองเท้าอะไรวะน่ะ
รองเท้าแข่งรถ
อาดิเดส
โอ้โห
เด็ดเด็ด
เขาใส่เขาไว้ใส่แข่งรถ
หน้าตาอย่างนี้ใส่ของจริงนะ
ดูมาดูมาก่อน
โอ้โห
หน้าตาใส่ของจริงนะครับ
โอ้ ไป ไม่เอาไม้ให้เขาอะไม้ไม้เอาไม้ไหม ต้องมาเดินข้างกูมันไม่ได้ยินเดินตรงกลางมึงเดินตรงกลาง
นี่อย่างนี้ ไปผมพาพี่ป่องอะ
มา
ไปชิมของเพราะเดี๋ยวนี้พี่ป่องอะหล่อขึ้นแล้ว
เดี๋ยว ใช่
รู้ป่ะ
เพราะว่าพี่ยาแต่ชิมไม่ไหวต้องให้เพื่อนช่วยชิม
แล้ว แล้ว เอฟ ซี ก็ถามหาบ่อยตัวเนี้ย
ไป
พี่ป่องปลาทอดเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้
แล้วแล้วไปเปิดเพจยังอ่ะ
อย่า
ตลกแดกอ่ะ
ตลกแดก
<laughs> เดี๋ยวพี่ยาฝากเพจเพื่อนด้วยนะเพจตลกแดกนะไปโอ้สร้างเพจให้เขาด้วยโอ้เพจตลกแดกอ่ะ
กินได้ทั้งวัน
ของฟรีกินได้ทั้งวัน
ของเสียตังค์เบิดมือบ่กินก็ได้
เสียตังค์ทั้งวันไม่กินก็ได้
ที่กำลังไปฟรี
เออ
อ่า
สโลแกนเพื่อนเราเลย
พวกมึงอ่ะรวยไง
โอ้
เออ
ยเมื่อก่อนกูก็ไม่รวย
อ๋อแต่ไม่แต่ไม่รวยก็ไม่เคยจ่าย
เมื่อก่อน ไม่เคย
โอ้มันเลิกครบเลิกครบ
ไป อ่ะ
ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันไม่จ่ายแต่มันมันบอกว่าไงถ้ามึงกินอ่ะกูล้างจาน
อ๋
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อเออพอได้พอได้พอฟังได้หน่อย
ถ้าเออถ้า ถ้ามึงกินอ่ะกูเดินไปซื้อ
เออ
อ่า
ถ้ามึงกินอ่ะกูทำให้ทุกอย่างแต่ขออย่างเดียวมึงออกตังค์ให้กู
อ๋อ เคยแชร์กันไหมเคยแชร์กันไหม
ไม่เคย
โอ้
อุ้ย
เลิกครบเลิกครบ
เดี๋ยวคนรอคิวไรข้าวขาหมูแน่เลยว่ะ
ครับให้กับแม่
เอามาโอ้ นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นี่โอ้โห
โอ้ วันกระหมูงเลยอะอยากอยากเห็นไฟลุกอยากเห็นไฟลุก
รถอะไร
เฮ้ยอยากเห็นไฟลุก
ลุก
ลุกเลยโอ้ เฮ้ยระวังผ้าใบ
โอ้
เฮ้ยระวังผ้าใบนะ
ขยับผ้าใบนิดนึงไฟลุกแล้ว
ขยับผ้าใบนิดนึง
แบบไม่ไม่
ไม่ไม่เอาแบบไม่ไหม้นะเอาแบบ
อะไร
ไม่ไม่
ไม่ไหม้
ไม่ไม่
ดำปื้อเลย
อ่า
ตอนนี้คิวที่อะไรนะครับ คิวเยอะไหม
มารีวิว
นะ
โอ้โหคิวยาวเลย
โอ้แม่แม่กลัวไฟลุก แม่กลัวไฟลุกไอ้หู พี่เอกอันนั้นเมนูอะไร
อันนี้เมนูอะไรครับ ปลารวมครับพี่อะไรนะครับสปาเกตตี้รวมสปาเกตตี้รวม
สปาเกตตี้รวม
เมนูอะไรขายดีสุดเลยนะตอนนี้ก็สปาครับผมสปาพี่ป๋องกินสปาเป็นไหม อ่ะงั้นผมขอสปาหนึ่งที่อ่ะพี่ขอไฟลุกๆเลยพี่นะ โอ้
สุดยอดเลย
ผมจะให้ตาทองเลย
อ่ะแล้วหัวรถหายไปไหนหัวรถ
ไฟลุก พี่ป๋องมาดูนี่
หัวรถหายไปไหน
พี่โบพี่ป๋องมาดูนี่มาดูไฟลุกพี่ป๋อง
เฮ้ยมึงระวังให้ดีนะ
มาดูไฟลุกพี่ป๋องเร็ว
เดี๋ยวคนคิ้วจะไม่เหลือ
ไม่ใช่เหรอ กลัวพี่ป๋องไม่ชัดเลย
มามามา
ดูอะไรครับ
มาดูไฟลุก
เอ้าอ้าวไม่รถมีหัวพี่อะ
ฮะ รถไม่มีหัว
แล้วหัวไปไหนอะ
หัวไปไหนเนี่ย
ทอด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 
สปาเกตตี้นะ
อ๋อเขาลากมา ไม่ยอมว่าจะเข้าไปเลย
เฮ้ยมันเย็นนะตรงนี้เย็นนะ
เย็นมากเลย
เฮ้ยลมเย็นมากเลยอ่ะ
เอาได้เหรอ เร็วเนี่ยอยากดูไฟลุกอีกรอบเลย
อยากดูไฟลุก ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
ได้ไว
เอาเอาอยากดูไฟลุก
ได้ไวโอ้โห
เฮ้ย ระวังระวังเต็นท์ด้วยนะ
โอ้มาดู
ไอ้หัวมึงหลบ
โอ้ยไฟลุกแล้วโอ้ยไฟลุกแล้ว
สองมึงหลบ
พี่ป๋องดูไฟลุกพี่ป๋องดูไฟลุก
สองมึงหลบ ไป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 
พี่ป๋องดูไฟลุกเร็ว
คิ้วกูจะไม่เหลือ
พี่ป๋อง
ไป
มาดูไฟลุกกัน
คิ้ว
ไปสิไม่เป็นอะไร
เหลือ
ดูใกล้ๆเขาลุกขึ้นบนให้ลุกลงล่าง
มันไม่เป็นอะไรหรอก
เออหน้ากูจะเป็นฝันฟ้าหน้าดำไปละ
อ๋อ อยากดังต้องลงทุน
เอาหนึ่งสองสามไฟลุก
เอาแล้วพี่ป๋องเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
ระวังเต็นท์นะ เอาแล้วไอ้ป๋องมึงเรามึงระวังมึงระวัง มึงระวังมึงระวังเออ
โอ้ โห โอ้โห พี่บอง โอ้ร้านนี้ไม่ธรรมดานะ
เออไม่ธรรมดาว่ะร้านเนี้ย
โอ้โห
น้องเอฟ ถามร้านนี้นี่เขารำคาญไหม เฮ้ยถามร้านนี้นี่เขารำคาญไหม
พี่ยาดีจ้าสวัสดีค่ะดีค่ะ
จ้า เอออย่างเงี้ยดีๆไม่ร้อน
โอ้ยวันนี้อากาศดีมากพี่ยา
เฮ้ยเข้าใจเลือกร่มนะเลือกสีเหลืองเนี่ย
เหลืองไว้หมดเลยดิ
ใช่อะไรก็เหลืองไปหมดเลยอะ
ทีนี้หนูมองไม่ออกเลย
เหลืองอย่างทองอะ
หลุดหลุดประเด็นหลุดประเด็น
เอาไปไปหลุดประเด็น หลุดประเด็นนะ
ยืน ยืนถ่ายเงียบพี่ยา
มามา ไหน
พี่ยา น่ากินแล้วดูพี่ยาดิ
อืมไหนมาดิ
น่ากินจริงเลย
ชิมดูดิ
เอากุ้งก่อนเลยอ่ะ
เออ
หืมดูดิ
มึงก็รู้ว่ากูชอบมึงก็เอาไป
ไม่ช้อนกูมันแม่น
มึง
ช้อน
อ๋อแม่น
ก็รู้
ช้อนมันแม่น
แม่น
มึงก็รู้ว่ากูชอบ
ไม่ใช่ช้อนกูมันแม่น เออเห็นไหมน่ะมันโดนนี่ปลาหมึกแล้วเนี่ย
อันนี้อะไร
กุ้ง
สปาเกตตี้
อืม
กุ้งที่นี่ตัวใหญ่ไหมพี่ยา
ใหญ่
ในตัวใหญ่ทำไงพี่ยาตัวใหญ่ทำไง
ฮะ
ตัวใหญ่ทำไงครับ
ไม่เอาอ่ะไม่ทำ
อร่อยเออ
พูดสิ
เดี๋ยวก่อน กูยังไม่อิ่ม
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
มันมันรสชาติเป็นไง มีความ
มัน มันพอดี
ด้วย
พอดีเลย
ตกใจ
คือคือเอาว่าของง่ายไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
ใช่มันไม่ต้องปรุงเลย
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ครับเมนูนี้
อันนี้รวมมิตรพี่
เท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทรวมมิตรนะ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูเอาหกมาพี่หวงเฮ้ย
เอาหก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 
กินอะไรอย่างงี้เนี่ย
คนพิการคนท้องเด็กเล็กอายุไม่ถึงสิบนะครับ
เฮ้ย
มีใครพิการแบบนี้ไหม
นี่ไง
แกเต็มคนท้อง อันนี้คือคนท้องครับ
ใจเต็ม
นี่นี่อะไรของคนท้อง
เจอคนท้องครับ
แล้วมึงอ่ะแล้วมึงอ่ะ
ใจเต็ม
ฮะ
ใจเต็ม
อ่ะไม่ใช่คนพิการเหรอ
ยอมใจเต็ม
โอ้ย อะไรไม่อิ่มเหรอ
อร่อยอยู่ อร่อย
ฮะ
ไม่อิ่มเหรอ อร่อยนะ
กินเพราะผมเห็นพี่บองกินได้ผมก็ดีใจแย่แล้ว
มันช้อนมันแม่นอยู่แล้วเนี่ย
เอาเมนูอะไรครับ
ช้อนแล้วมันแม่นอยู่แล้ว
กะเพรากะเพราธรรมดา เมนูถูกสุด
อร่อย
อืม
อ๋อทะเล
ตกใจอ่ะ
ผมขอผมขอกะเพราทะเลหนึ่งครับ
ตกใจ
เดี๋ยวดูกะเพราทะเลกันนะว่าร้านนี้กะเพราทะเลเป็นยังไง
มัน
กะเพราทะเล
ราคาเท่าไหร่กะเพราทะเล
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเหมือนกันเออแนวทะเลนะสี่สิบบาท
กะ กะเพราทะเลสี่สิบบาท
ทะเลบางแสนที่ไหนพัทยา
อ่า
มันใกล้สี่สิบบาทถ้าไกลๆก็จะแพงนิดนึง
อะไร
ทะเลที่ไหนล่ะ
ฮะ
พัทยาหรือบางแสน
ถ้าพัทยามันไกลกว่านิดนึงบางแสนมันใกล้กว่า บางแสนสี่สิบ พัทยาห้าสิบ
กินดิมึงกินดิ เออ อร่อยไหม
บอกกล้องด้วยอร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อย
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
อร่อยเพราะอะไร อร่อยเพราะอะไร อร่อยเพราะอะไร
เพราะกินฟรี
นะ ของฟรีกินได้ทั้งวันของเสียตังค์ทั้งวันไม่กินก็ได้
อันนี้รู้ไหมว่าแต่งตัวเนี้ยเขาจะเอาเข้ากล้องเนี่ยหรือเตรียมตัวมาแล้ว
โอ้
ไม่รู้ว่าเข้ากล้อง โอ้โห
เพื่อนบอกให้แต่งตัวใหม่
โอ้ยตกใจเว้ย
โอ้ ไปลุกแล้วไปลุกแล้ว
เพื่อนบอกให้แต่งตัวใหม่
อ๋อเพื่อนไว้แต่งตัวใหม่เพราะอะไรครับ
ตกใจ
เพราะเพื่อนเพื่อนบอกว่ามึงแต่งตัวยังกับโจรเก็บเห็นไอ้คนเก็บเลย
ยังกับคนเก็บขยะ
อ๋อไม่ใช่พ่อค้าไม่เหมือนพ่อค้าปลาทอดเลย
อ่า อ่าใช่
ใช่
พี่ยาก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนชุดใหม่
แล้วแล้วแล้วเสื้อที่เสื้อใคร
เสื้อผัวพี่ยา <laughs>
รองเท้า
เข็มขัดใคร
ต้องทำเพื่อน
อ่า
กางเกง
กางเกง
เก่งลูก
เกงลูกรองเท้าใครรองเท้าไอ้โจ้
เกงลูก รองเท้าใคร ไม่มีอะไรเป็นของพี่เลยเหรอ
รองเท้าไอ้โจ้
เอาเราก็แบบยังไงอะไรมันใส่ได้เราก็ใส่ไปก่อน
อ๋อตัวช่องตั้งเนื้อตั้งตัว
เพราะ
ไม่ใช่ อีกการหนึ่งสโลแกนมัน
คืออะไรพี่อา
คิดออกแล้วอันนั้นมันยาวไป
อ่า
อันนั้นมันยาวไปนะ
ครับ
ของฟรีกินได้ทั้งวัน ของเสียตังค์ทั้งวันไม่กินก็ได้
อ่า
มันยาวไป
มันยาวไปพี่อา
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อ๋อ จริงไหม
สโลสโลแกนมึงอะเปลี่ยนให้ใหม่เลย
บางแก้ว
อืม เพจตลกแดกอิ่มจังตังอยู่ครบเออชอบไหมสโลแกนเออไป พอยัง
อร่อย
อร่อย
รออีกเมนูหนึ่ง
กินหน้าอร่อยจัง
เอาอีกเมนูเหรอ